สวัสดีค่ะ เมย์จาก Thailand Pool Table นะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำที่พักและวิลล่าที่มีโต๊ะพูลให้บริการนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ The Riviera Monaco นะคะ ตั้งอยู่ในโซนนาจอมเทียนพัทยาค่ะ The Riviera Monaco นะคะ เป็นโครงการที่ได้รับรางวัล Property Award มากที่สุด กับความหรูหราและความสง่างาม มีชั้นมากถึง 40 ชั้น โดยห้องถูกแบ่งเป็นทั้งหมด 4 แบบค่ะ ซึ่งทำให้โครงการนะคะดูโดดเด่นและสะดุดตา ทุกยูนิตนะคะ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันตามมาตรฐาน และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ห้องฟิตเนส และสระว่ายน้ำลอยฟ้าที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อีกด้วยค่ะ และที่ The Riviera Monaco นะคะ ก็ยังมีห้อง game room ที่มีโต๊ะพูลนะคะ ตั้งอยู่ไว้ให้บริการอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือโต๊ะพูลจากแบรนด์เกตบิลเลียนนะคะ รุ่นฮาวาน่าขนาด 8 ฟุต คอยให้บริการอยู่ในห้อง game room นี้อีกด้วยค่ะ โดยโต๊ะพูลรุ่นฮาวาน่านะคะ เป็นโต๊ะพูลที่ดูดี ดีไซน์คลาสสิก วัสดุทำจากไม้เมเปิลแคนาดาเนื้อแข็ง พร้อมงานแกะสลักไม้ทำมือที่สวยงามค่ะ และข้อปฏิบัติของการใช้ห้อง game room นี้นะคะ ก็คือห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานภายในห้องนะคะ และใช้งานได้ครั้งละ 2 ชั่วโมง และเปิดให้ใช้บริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ หากว่าคุณนะคะกำลังมองหาที่พักหรือโรงแรมที่อยู่ในพัทยานะคะ และต้องการความเป็นส่วนตัวสงบเดินทางง่าย และมีกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการชมวิวที่สวนลอยฟ้า หรือการว่ายน้ำกลางแจ้ง ท่ามกลางบรรยากาศที่เห็นวิวทะเลนะคะ ขอแนะนำโครงการ The Riviera Monaco ได้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.therivieramonaco.com สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย